สบายดีท่านผู้ชมสบายดีตอนเช้าเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ เห็นบ่ว่าต้นคลิปนี้เป็นอย่างมื้อนี้เจบ่าวลาวจึงบ่สบายดีไปทั้งอ่า เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงเพราะว่าในคลิปคลิปนี้ บ่มีความเกี่ยวข้อง กับ วงสาวน้อยและก็กับโตน้องอุ๋งอิงแต่อย่างใดเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ฮ้อนแฮงปัจจุบันนี้เฮาสามารถ เอาตัวอย่าง ของเรื่องนี้มาบอกมาเล่ามาปรับใช้ กับบรรดาศิลปิน ทุกๆคนอยู่ในวงการหมอลำแห่งประเทศไทยนี่เนาะ เพราะว่า ถ้าให้บ้านฮักและให้ เอฟ ซี มามีอำนาจ เกินผู้ปกครองมันจะเกิดปัญหาขัดแย้งแบบนี้กันขึ้นมาเนาะนี่คือปัญหาตัวนี้คือเกิดขึ้นจากนักร้องชายชื่อดังคนหนึ่ง อยู่ในวงใหญ่วงหนึ่ง เนาะ นั่นก็คือไผฮู้บ่ พวกเจ้าน่าจะฮู้แล้ว เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเห็นแล้วคลิปต่างๆที่เขาออกมาหลายช่องหลายอย่างต่างๆเพิ่นเอาออกมาละคิดว่าหลายคนน่าจะฮู้ข้อมูลแล้วมีปัญหาอย่างกันที่ก็คือมีการญาติแย่งชิงมาลัยกัน อาจจะเป็นเรื่องญาติกันเป็นไงก็บ่ฮู้เนาะข้อยก็บ่เข้าใจกันว่าบ่ค่อยได้ติดตามทั้งฟังศิลปินคนนี้เห็นก็เห็นพอเบิ่งผ่านๆแต่ว่าครั้งนี้คือเห็นมันเด้งขึ้นมาหลายชั่วโมงหลายอย่างเติบแล้วก็เลยเข้าไปเบิ่งสุดท้ายแล้วเกิดปัญหาคือ เอฟ ซี แม่ฮัก ทะเลาะวิวาทกันกับกลุ่มบ้านฮักเรื่องเงินมาลัย แล้วแม่ฮักก็ได้ออกมาระบายว่าครั้งนี้บ่เป็นครั้งแรก มันหลายครั้งแล้วว่าซั่นแม้กระทั่งห้องส่วนตัวของศิลปินคนนี้ กลุ่มบ้านฮักก็ยังเข้าไป เงินอยู่ในกระเป๋าก็ยังว่าเข้าไปเอาเงินอยู่ในกระเป๋า เนาะแต่สำหรับกลุ่มบ้านฮักเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่มันถูกต้องแล้วว่าซั่น เงินที่ เอฟ ซี เอามาให้เป็นมาลัยหั่นน่ะเนาะทุกบาททุกสตางค์ พวกกลุ่มบ้านฮักนี่จะเอาไปฝากธนาคารให้น้องเอง แล้วในฐานะที่ข้อยก็เคยเป็น เอฟ ซี ของศิลปิน คือกัน แล้วถามว่า แล้วผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมายจะเอาหยังมากิน จะใช้ชีวิตอยู่จังได ในเมื่อเจ้าเป็นกลุ่มบ้านฮักเป็นพ่อฮักแม่ฮักและเจ้ามาทำโต เป็นเจ้าของ เนาะเจ้าอยากมีอำนาจหลายกว่าผู้ปกครองถูกต้องตามกฎหมายและปัจจุบันได้ยินข่าวว่าผู้ปกครองถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คือย่าของศิลปินคนนี้ยังไปทำงานงอกๆขายขนมอยู่ข้างทางอยู่ แล้วแม่ฮักคนนี้ออกมาตอบโต้บ้านฮักเพราะหยังฮู้ติเพราะว่าเราโอนเงินตัวนี้เข้ากลุ่มบ้านฮักเพื่อให้กลุ่มบ้านฮักเอาเงินตัวนี้ไปให้ย่าจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทบ่เนาะรายละเอียดนี้ให้พวกเฮาทุกคนจงไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเนาะมีคลิปให้ฟัง
อันนั้นสำหรับที่ยายอ้อยเห็นนะคะ ติปน้องนะคะ ติปน้องหมอลำนะคะเอ่อผู้ใดเอาไปนะคะ ประกาศนะคะ ใครเอาติปมาติปบ่ที่เป็นหน้าเวทีนะ อ่า ติปที่เป็นส่วนที่น้องสามารถใช้ได้นะ น้องสามารถใช้ได้มันก็สิเป็นเงินช่อส่วนตัวนะ ช่อส่วนตัวอย่างเช่น แม่อ้อสวีเดนจำนวนจุดๆๆอันนี้น้องใช้ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับมาลัยกลุ่ม มาลัยกลุ่มก็คือเอ่อแล้วแต่จะหมู่เจ้าสิไปฝากซะนะคะหมู่เจ้ามีนโยบายสิฝากบ่ให้น้องใช้ก็ก็เอาไปไว้ส่วนฝากซะอ่านะหมู่มานะในการฝากในอนาคตเราบ่ต้องได้ใช้อันนั้นเนาะเออเขาก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่ามันเป็นสิทธิของหมู่เจ้า แต่ว่าเงินติปนะคะ เงินติปเอ่อมันมีมติแล้วนะคะ มันมีมติแล้วก็อย่าไปยุ่ง สิพากันเข้าไปในห้องน้องเฮ็ดหยังข้อยถามอีหลีข้อยเหลืออดเหลือทนเด้นี่คือครั้งที่สามนะคะ ที่ข้อยเห็นนี่ ที่ยุ่งกับเงินติปน้องนี่ เงินติปน้องน้องควรสิได้ใช้น้องหันกลับมาหาอีกแล้วนะคะ นี่มันคือรอบที่สามแล้วข้อยเหลืออดนะอ่าบ่ต้องไปตีว่าอั่นผู้ปกครองเพิ่นบ่ได้ใช้ดอกมันก็บ่ได้ใช้อีหลีก็สมควรเขาสิเว้าข้อยก็จั่งเว้านะคะก็สิไปยุ่งไปยากอิหยังเจ้าเข้าใจบ่ว่ามันเป็นห้องส่วนตัวพวกเจ้าไม่ควรจะเข้าไป เข้าไปเฮ็ดหยังคะพากันเข้าไปเฮ็ดหยังคะ
กูให้เลย กูบอกให้เลยว่า กูให้เลยหน้าที่นี่นะ กูรอบ่โดนดอก กูก็บ่สิบ่เว้าหยังหลาย กูกูบ่ขอหยังหลายเลย กูขอแค่มาลัยพวงนี้คืนเอา เพราะว่ากูจำได้ว่ามันเป็นมาลัยของย่ามาลัยของย่าที่เพิ่นเฮ็ดให้แม่ เอฟ ซี ไปคล้องคอปเตอร์ กูขอแค่พวกนี้ละนอกนั้นมึงอย่าเอาไปมึงเอาไปเลยมึงว่าเป็นของบ้านมึงมึงเอาไปเลยนะกูเอาสั้นๆซ้ำนี้ล่ะ มึงก็ฮู้อยู่ว่าของมึงมันมีเท่าใด มึงฮู้อยู่ว่าของมึงมันมีเท่าใด มึงเอาไปเฮ็ดหยังกูถามแค่นี้ล่ะ อันอื่นกูบ่ขอกูขอแค่นี้ สูบ่ฮักย่ากูก็บ่ว่า แต่อย่าข่มเหงเรา
อ่า เป็นจังไดท่านผู้ชม ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ได้ฟังวิดีโอนี้จากปากแม่ฮักคนนี้แล้ว พวกเจ้าฮู้สึกจังใด ดังที่พวกเฮาเห็นกันทุกมื้อเนี่ยศิลปินหลายหลายคน แม้กระทั่งแต่ยูทูบเบอร์หลายหลายช่องเนาะ เวลาเขาเจ้าไลฟ์สดนี่นะเนาะ เอฟ ซี นี่จะเป็นผู้โอนเงินมาให้โอนมาไล่มาให้ แล้วก็ชอบจะโอนลักษณะนี้ยกตัวอย่างว่าโอนมาพันหนึ่งแปดร้อยให้ศิลปินเนอะเนาะสองร้อยให้กับผู้นี้ผู้นั่นเนาะแล้วก็เจ้าของผู้ที่ไลฟ์สดก็จะเอาไปให้เอาแปดร้อยให้ศิลปิน สองร้อยให้ผู้นี้เด้อให้ย่าเด้อให้พ่อให้แม่เขาก็สิแยกไปมอบให้เลย แต่ฟังตามคลิปนี้แล้วก็คือ แม่นอยู่ว่าเงินที่แม่ฮักคนนี้เราโอนเข้ากลุ่มบ้านฮักแต่เจตนาของเราคืออยากฝากกลุ่มบ้านฮักเอาไปให้ย่า ของศิลปินคนนี้ก็คือน้องคอปเตอร์เว้าซื่อเลยพอหลายซ่องก็เว้าแล้วเนาะ ก็คือให้น้องคอปเตอร์ แต่อิงตามข้อมูลที่แม่ฮักคนนี้แล้วเว้าก็คือบ้านฮักบ่เอาเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไปให้ย่า กลับเอาไปโฮมใส่เป็นเงินมาลัย ของน้องคอปเตอร์แล้วจะเอาไปฝากธนาคารเลย แล้วแม่ฮักคนนี้ก็คือว่าแล้วก็ถามขึ้นว่าแล้วย่าจะอยู่จะกินจังใด ทุกมื้อนี้ย่ายังอยู่ทุกข์อยู่ยาก ยังไปขายขนมงอบๆอยู่ข้างทางอยู่ แล้วเป็นอย่างค่อยก็บ่เข้าใจ น้องคอปเตอร์นี่เป็นหลานย่าแท้ๆย่าเลี้ยงดูมาอยู่นำกันสองคนงอบงอบตั้งแต่จะเข้าวงการพุ่นแล้วเป็นอย่างคือบ่ให้ย่ามีส่วนร่วมในการดูแล มาลัยของน้องคอปเตอร์ แล้วเป็นอย่างบ้านฮักจึงย่านแต่ ย่าของน้องคอปเตอร์จะเอาเงินไปใช้ไปจ่ายไปกิน สำหรับโตของค่อยแล้วความคิดเห็นของค่อยเด้ออาจผิดอาจถูกบ่ฮู้เนาะให้ทุกคนคิดสั่งซาเอา ในเมื่อค่อยเป็นปู่เนาะค่อยเป็นผู้ปกครองแท้ๆเลี้ยงดูมาแต่ยังน้อยๆว่าซั่นซะ ในเมื่อหลานค่อยดังนะ เจ้าเป็น เอฟ ซี เจ้าเป็นบ้านฮักเจ้าพากันโฮมมาลัยมาให้น้องน้องควรจะเอาให้ย่าติ น้องควรจะเลี้ยงดูย่าบ่แม่นบ่ อันส่วนสองคนเขาจะเอาไปใช้ไปจ่ายไปกินมันต้องมีการใช้การจ่ายการกินอยู่แล้วการใช้ชีวิตประจำวัน จะบ่ให้กินข้าวกินน้ำเลยหรือ จะบ่ให้ซื้อเครื่องซื้อของเลยบ่ ในเมื่อเจ้าเป็นกุมบ้านฮักเจ้าเป็นแม่ฮักเจ้าให้เงินส่วนนี้คือเงินเสน่หาเจ้าให้ไปแล้วเป็นอย่างเจ้าจะมาครอบครองครอบงำเขาเห็นอย่าง ในเมื่อเขาจะเอาไปให้ผู้ใดใช้ผู้ใดจ่ายเรื่องความกตัญญูของเขามันก็สุดแล้วแต่เขาอยู่แล้ว เป็นอย่างต้องมาครอบงำ ห้ามบ่ให้ยาใช้มาลัย อันนี้ค่อยก็บ่เข้าใจถ้าหากว่าเจ้ามีลูกลูกเจ้าโด่งเจ้าดังนี้เจ้าอยากได้บ่บ้านฮักแนวนี้เจ้าอยากได้บ่ เอฟ ซี แบบนี้ ในเมื่อมี เอฟ ซี แบบนี้มีบ้านฮักแบบนี้แล้วเจ้าเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่บ่มีสิทธิ์หยังในตัวลูกของเจ้าเลยเจ้าอยากได้บ่ค่อยถาม เนาะถาม เอฟ ซี ทุกคนที่มาเข้าเบิ่งคลิปนี้บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของวงใดนักร้องศิลปินคนใด พวกเจ้าคิดว่าแนวใดให้คอมเมนต์มาให้ความคิดความเห็นกันมา เนาะคลิปนี้เจบ่าวลาวก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แหละบ้านฮัก ถือโตมีอำนาจหลายกว่าผู้ปกครองผู้ที่ถือกฎหมาย มันเลยเป็นปัญหาแล้วนี่ฝากไว้ให้คิดสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนไว้สักนี้แหละเนาะสบายดี